มันกินได้ไหมเนาะคำแพง เก็บไปคำแพงเบิ่งนี่ครับมาเจอเห็ดอันนี้ครับเห็ดเผาะเนาะ แต่ว่า คนมาเคลียร์ก่อนแล้วว่าซั่นคำแพงว่าพื้นที่ขนาดว่าซั่น ชนิดนี้ โลละ ตลาด600ถึง800 900นี่ครับ เพิ่นสิออกมาจากจังซี่แหละเนาะ ว่ามันบ่ทันได้ออกบ่ได้แท้มันก็ลอยออกแล้วตัวนี้ BL channel อยู่อะไรพอดี อันนี้นี่คือหยัง อันนี้คืออีลอก ตกมาเข้าป่าหาของอยู่ของกินลองมึงหน่อยๆก็ เห็ดหาวก็เริ่มสิมาดอกกระเจียวก็เริ่มมีนี่ครับนี่นี่ นี่ครับ ดอกกระเจียว โอ้สุดยอด นี่ของ นี่ บ่ได้อย่างหนึงก็ได้อย่างหนึงแหละ มาตามฤดูฝน เห็ดหาวพวกทั้งนี่บ่ทันได้ออกหรอกที่เพราะว่าดิน มันเพิ่นแห้งมาเนี่ยทั้งอื่นเขาเจ้าเก็บหงเก็บเห็ดกันแล้ว นี่แหละเดี๋ยวสิมาเทสเบิ่งมื้อนี้แหละมันสิมีหยังแหน่ติใจน้อยๆเฮาเก็บดอกกระเจียวไว้ก่อน <laughs> ว่าครึมๆอยู่แม่มื้อนี้มันกินได้ไหมเนาะคำแพงไอ้บัดนี้ เห็ดเอียงล่ะพี่น้อง สีขาวมีหมู่หนึ่ง เป็นตอไม้น่าจะเป็นเห็ดขอนขาวอีหยังจังซี่บ่ เออ นี่ครับมาเจอเห็ดอันนี้ครับเห็ดเผาะเนาะ แต่ว่า แม่บ่ทันหลายบ่ครับเจอ4-5ดอกมีคน มาเคลียร์ก่อนแล้วว่าซั่นกำแพงว่าพื้นที่ขนาดว่าซั่นหลายครับเนี่ย ชนิดนี้ โลละ ตลาด600ถึง800 900พุ่นเนี่ย แต่บ้านเฮาขาย200-300พอแล้ว นี่ครับ อันนี้มันเล็กๆอยู่เนาะนี่ครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้เนาะ เก็บครับ นี่ครับ มันจะออกมาจากจังซี่เลยเนาะ นี่คือเห็ดเผาะนะครับ ว่ามันบ่ทันได้ออกบ่ได้แท้มันก็ลอยออกแล้วตัวนี้ พอได้อยู่ซั่นหนึ่งบ่หลายเนาะบ่ทันถึง ตอนเพิ่นออกหลายๆดีก็โอ้ โอเคอยู่ ที่หม้องเก่าพอได้อยู่ <laughs> คำแพงว่า โอ้ บ่ค่อยเจอมองมัน เหลือเขาเจ้าเพื่อหาก่อนไปแล้ว ที่เหลือแล้วก็ใช้ความพยายามหน่อยนั่นไง สวยๆ นี่เดี๋ยวมาอัปเดตมึงตอนจบนะครับ กำแพงมันพอได้อยู่ซั่น เออ นี่ เดี๋ยวดอกหนึ่งนี่น้อยๆ แหม มันต้องเคลียร์ครับ แต่เคลียร์อยู่ใต้ดินเพิ่นดอกน้อยพอเด้ นี่ สภาพป่าตะกี้เขามานี่ เดี๋ยวบ่ไฟบ่นั่นนะครับ ซุมื้อนี้ มึงสภาพป่าเสื่อมโทรมบ่จั่งซี้ โดนเผาแน่ โดนหยังแน่นะครับ ตะกี้ป่านี่ โอ้ยเนาะ อุดมสมบูรณ์เป็น ยังเป็นป่าดงดิบอยู่ว่าซั่น ซุมื้อนี้เขามา โอ้โห ตกใจ ก็น่าสิถูกเผาแน่หยังแน่แหละเนาะ โล่งโจ้งไปหมดแล้ว
พวกเขาเก็บก็สิได้หลายเนาะ
เออ ผู้ใดผู้มาทีแรกเนาะ อันนี้มาตามรอยเก่าเขาเจ้านี่ ขวดเคลียร์หมดแล้ว ถ้ามาคนแรกๆก็น่าสิหมานอยู่ว่าซั่น แพงว่า นั่นแหละครับ ลักษณะ มีน้ำเหงาไหม กดลงไปเท่าไหร่ยังพ้อ นั่น สวยๆ มีบ่ ค้นให้ทั่ว ฝนตกมามีของกินนะครับผม คันฝนบ่มาบ่มีเด้ เสียงอะไรเอ่ย <laughs> เห็นบ่ ผู้ใดน่ะ เลี้ยงงัวอันเต้ เก็บเห็ดไว้นำบ่ เลี้ยงงัว อาจจะเข้าท่า โอ้ แต่เข้ามาบ่ แก๊งสีส้มเนี่ยนะครับ เบิ่งดีๆ มีโลโก้ครับ ทำท่ามาย่างเบิ่งซื่อแหละ <laughs> เออ แต่ว่าเห็นฮอยแต่เพิ่นกดเคลียร์กันอยู่ น่าจะได้อยู่ ครับ <laughs> พ้อเห็ดบ่ โอ้ ป่ามัน อันนี้มันไปหลายเนาะ ไปจั่งใดหมด เขาเจ้าเผามันบ่ คือจั่งใด โอ้โห ของเผาป่า บ่ได้เผามัน โอ้ เนาะ
เผามัน
<laughs>
เผามันเขาจับมาแล้ว
เออ เออ นั่น คันบ่พ้อนะเพิ่นเนี่ย นี่อันวิธีเพิ่นผ่านผม <laughs> โอ้ ดอกเครือจงเครือ ห้อยร่องรอยการเคลียร์ก็น่าสิพอมีอยู่ เห็ดก็ได้ แต่ไม่เยอะพอได้ เพราะว่ามันมีการหาร่องรอยการหาอยู่ บ้านน้ำลอดมื้อเช้า
บ้านน้ำรอดทางบ้านน้ำรอดเขาไปเอามา
มื้อเช้า เห็ดอันนี้บ่แสดงว่านั่นละ ผมไปย่างอยู่มื้อเช้าอันบ้านน้ำลอดผมไปเสร็จ
บ้านน้ำรอดน้ำเคยอยู่นี่
เราอีดีนะ <laughs> นี่
ถ้าเขาเบิ่งแม่นโทรศัพท์เขาแต่ทัดเขาคือขวดออกเป็นคุณลุนที่ได้ยินเขาเขามันก็บ่เห็น
องค์เขาเจ้าเป็นป่าแบบ เขาเอิ้นหยังนะป่าบ่คือต้องคือเฮานะ เอารถไปมอไซค์ไปจอดหลายจนจ่อยางกันบ่ <laughs> BL channel อยู่ออนไลน์พอดี แม่ อันนี้นี่คือหยัง อันนี้คืออีลอก กินได้ครับต้นนี้เอิ้นไปลอกไปแกงได้ อ๋อครับนี่ เลี้ยงงัวแล้วก็คือโอกาส เก็บหงเก็บเห็ดไปนำแล้วครับนี่